เริ่มกันที่สถานการณ์ความรุนแรงในซีเรียที่ล่าสุดรัฐบาลรัสเซียออกมาประกาศแล้วนะคะว่าเตรียมที่จะระงับปฏิบัติการทางทหารทุกอย่างในวันที่ 20 ตุลาคมนี้เป็นเวลา 8 ชั่วโมงหลังจากที่ถูกประณามอย่างหนักค่ะ โฆษกกระทรวงกลาโหมรัสเซียพลโทเซอร์เกย์ รุสคอยแถลงเมื่อวันจันทร์เรื่องการเตรียมระงับปฏิบัติการทางทหารในจังหวัดอเลปโปทางตอนเหนือของประเทศซีเรียเป็นเวลา 8 ชั่วโมงในวันพฤหัสบดีระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นในประเทศไทยจะตรงกับเวลา 12 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะเพื่อให้หน่วยงานด้านมนุษยธรรมได้ลำเลียงความช่วยเหลือเข้าสู่พลเรือนที่ยังคงติดค้างอยู่ในพื้นที่และการอพยพผู้ได้รับบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามให้ออกไปรับการรักษาตัวในโรงพยาบาลด้านโฆษกสหประชาชาติหรือว่า UN นายสเตฟานดูจาริกกล่าวตอบรับการประกาศหยุดยิงชั่วคราวฝ่ายเดียวของรัฐบาลมอสโกแต่ก็ออกมาเรียกร้องนะคะว่าให้มีการขยายกรอบระยะเวลาหยุดยิงเป็นเวลา 12 ชั่วโมงด้วยกันความเคลื่อนไหวนี้ของรัสเซียมีขึ้นหลังจากที่สหภาพยุโรปหรือว่า EU ได้ออกแถลงการประณามอย่างหนักและจะเร่งผลักดันผ่านคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยูเอ็นเอสซี ให้มีการเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรต่อรัฐบาลซีเรียแต่ไม่ได้ระบุชัดเจนค่ะว่าจะเรียกร้องให้มีการลงโทษรัสเซียด้วยหรือไม่ ขณะที่กลุ่มสังเกตการด้านสิทธิมนุษยชนซีเรียออกมารายงานค่ะว่าตอนนี้ฝูงเครื่องบินรบของกองทัพซีเรียและรัสเซียได้ระดมทิ้งระเบิดโจมตีพื้นที่ทางตะวันออกของจังหวัดอเลปโปซึ่งก็เป็นเขตอิทธิพลของกลุ่มกบฏมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 47 คนในจำนวนนี้ 14 คนเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกันแต่กลุ่มกบฏตอบโต้ด้วยการยิงปืนใหญ่โจมตีไปยังฝั่งตะวันตกซึ่งเป็นเขตปกครองของรัฐบาลทำให้มีผู้เสียชีวิตตอนนี้อย่างน้อย 82 คนกลุ่มสังเกตการด้านสิทธิมนุษยชนซีเรียระบุด้วยนะคะบอกว่านับตั้งแต่รัฐบาลซีเรียประกาศปฏิบัติการกระชับพื้นที่ในจังหวัดอเลปโปเมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตจากการสู้รบที่นับวันยิ่งทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นแล้วอย่างน้อย 448 คนด้วยกันค่ะ